ช่วงนี้ก็งานก็เงียบ ข้อยก็ยังภาวนาอยู่บ่มีงานบ่วะ มีงานนี่แหมเนาะ มันเงียบซั้นนะ บ่ได้ไปหา ขี่รถมอไซค์ไปหากงเหล้า เงียบแล้วโดนเติบแล้ว โดน โดนแล้วบ่ บ่ บ่ค่อยมีงาน งานใดก็ได้นะ ขอ ขอแต่มีเรา อั่น ขอแต่ได้เราได้ก๊งเหล้า ก๊งเหล้าจัก อั่น ขวดสองขวดนะ พอได้มีแรงยาวยาว <laughs> บ่ได้ส่วงวะ อันนี้คือเงียบแท้วะ ท่าจักหน่อยก่อนว่า เดือนหนึ่งบ่ เดือนหนึ่งก็มีอยู่ประมาณสองสามงาน สองสามงานสองสามงานนี่คืออยู่เดะ บ่ให้มันขาดช่วง ให้มีงานเรื่อยเรื่อยเรื่อย บ่ให้มันเงียบหั้นนะ ให้มันครึกครื้นอยู่ตลอดเวลา มันสิเหงาหงอย คนเรามันสิเหงาหงอย มันบ่ดี ต้องครึกครื้นไว้อยู่ตลอดเวลา <laughs> ข้อยมักหลายเดะ เรื่องครึกครื้นนี่ข้อยมักหลาย อื้อ ไก่มันไล่หยอกกัน ไก่ก็มีต้มเลย ไก่ก็มีต้มมา ข้อยคิดอยู่มื้อวานหาไก่มาเลี้ยงบ่วะ เลี้ยงไว้พอ พอได้ต้มนะ จักสิไปซื้อไสบ่มี หมดปัญญา <laughs> จักสิไปซื้อไสวะไก่ก็ดาย บ่มีฮอดไก่ ซื้อก็บ่แพงดอกเขาเจ้าขายบ่แพง โลละหกสิบเจ็ดสิบหนึ่ง ไก่บ้าน ไก่บ้านนะ จักสิ ซื้อมาจัก อั่น สิบซาวโลก็ได้ตั่ว ไก่ ไก่ก็บ่มี หิวเหล้าเว้ย ถ้าฟังไปเรื่อยก่อน บัดห่าเขามีงาน มันโดน สองสามอาทิตย์แล้ว งานก็มีแต่งานอยู่ อั่น <laughs> งานแข่งเรือนั่นเด้อยู่ อั่น บึงกาฬ แม่น้ำโขงนี่ ไกลอยู่วัด มีรถปิกอัป คันมีข้อยก็ไปได้แล้ว ข้อยไปแล้วข้อยไปแต่มื้อวาน ไปเบิ่งการแข่งเรือเขาเจ้าแข่งเรือ <laughs> แข่งเรือยาว อยู่แม่น้ำโขง อยู่ อยู่อำเภอเมือง แข่งเรือยาวเลยล่ะ หนึ่งถึงสิบห้า สิบห้ามื้อ เบิ่งจนตาแฉะ ยามมื้อคืนก็มี อั่น วงดนตรี เห็นร้านอันนั้นอยู่ ร้านหมอลำ ร้าน ร้านวงดนตรีอยู่